นี่ก็เป็นน้ำยากันแข็งสำหรับระบบลมนะครับ Air Brake นะฮะ กัน น้ำเป็นน้ำแข็งนะครับ เวลาที่มันมีไอน้ำเข้าไปในระบบลมนะ หาซื้อได้ตามปั๊มทั่วไปครับกระปุกละประมาณ10เหรียญหรือประมาณ300บาทนะ ถ้าจะให้มันไปเลี้ยงหางนะครับ ก็ใส่เข้าไปในตัวนี้ครับผม แล้วก็กดลมเข้าไปมันก็จะเข้าไป เลี้ยงนะ ถ้าเจอน้ำแข็งมันก็จะละลายน้ำแข็งนะครับ มันก็คือแอลกอฮอล์อย่างหนึ่งที่ทำมาเนี่ยครับ หรือถ้าไม่มีจริงเราก็ใช้แอลกอฮอล์เหมือนล้างแผลที่แอลกอฮอล์สูงๆใช้แทนได้นะฮะแต่ว่าจะไม่ดีต่อพวกยางพวกอะไรพวกนี้นะครับ แต่อันนี้ทำมาสำหรับโดยเฉพาะไม่น่าจะมีผลกระทบอะไร แต่ถ้าเป็นเรื่องระบบหัว เราจะถอดสายที่ตรงปั๊มลมครับ ตรงเครื่อง สายที่มาเลี้ยงนะก่อนที่จะมาถึงตัว Air Dryer หรือตัวจามนะครับ เนี่ยมันก็จะเข้าไปเลี้ยงทั้งหมดอะไรที่เป็นระบบลมนะ เวลาที่มันแข็งที่หัวนะฮะ กรณีนั้นก็คือลมทั้งสองถังจะไม่ปั๊มขึ้นครับ แต่ถ้าหางไม่ปลดล็อกเหมือนวันนี้ผมถ่ายคลิปก็ ใส่เข้าไปในนี้ครับผม กันเบรกแข็งผมก็ซื้อติดรถไว้นะฮะ มีทั้งหมด 2 ยี่ห้อ อันนี้อีกยี่ห้อหนึ่งของ Power Service ครับผมเตรียมไว้บางทีจำเป็นต้องได้ใช้นะครับ ของต่างๆ ยามฉุกเฉิน รถเมืองหนาวก็จะต้องขยัน ดึงถังลมบ่อยหน่อยครับ เพราะว่าเวลาอุณหภูมิติดลบปุ๊บนี่มีไอน้ำไม่ได้ครับผมมันไปก่อตัวเป็นน้ำแข็งแล้วก็ไปบล็อกทางเดินลมนะครับ